สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น EP ที่ 404 หรือ 404 นะคะ 3 กระถางนะคะ ราคา 150 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ไม้จะอยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ 4 นิ้วทั้งหมดเนาะ เซตละ 3 กระถางนะคะ กระถาง 4 นิ้ว 3 กระถางต่อ 1 เซตเนาะ 150 บาทรวมส่งนะคะ ปูลงคลิปวันนี้วันที่ 12 พฤษภาจะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 13 พฤษภานะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือ เข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็แจ้ง EP เนาะชุดเซต EP ที่ 404 หรือ 404 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเซตกันเนาะกระถางที่ 1 นะคะ จะเป็นตุ๊กแกนะคะ นี่ ดูใบใหม่มาสวยมากไซส์ก็ประมาณนี้ ตุ๊กแกนะคะ บางเซตก็จะมี2ต้นบ้าง3ต้นบ้างเป็นฟอร์มกอให้เนาะนี่นะคะ 1นะคะ 2วิมานดินเป็นไม้ทรงไม่สูงนะคะ มี2ต้นในกระถาง วิมานดินนะคะ2ต้นในกระถาง3เพชรมณฑลก็ ไม่แน่ใจว่าลูกกี่ต้นนี่นะคะ แต่มากกว่า1เนาะนี่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะออกลวดลายเยอะกว่านี้นะคะ เป็นไม้ใบแข็งก้านแข็งเพชรมณฑลนะคะ เซตที่1นะคะ ขออภัยอาจจะมีเสียงเครื่องตัดหญ้าแทรกเข้ามาเนาะพอดีช่วงนี้ฝนตกนะคะหญ้ามันก็เลยขึ้นงอกเงยแบบ ปุ๊บปั๊บเนาะ ส่วนข้างๆเขาก็เลยตัดนะคะ เซตที่2นะคะ กระถางที่1จะเป็นปีกหงส์มี2ต้นในกระถาง นี่โตมาก็จะมี กัดสีแดงออกมาแบบนี้จะกัดเยอะกว่านี้เนาะมี2ต้นในกระถางนะคะ ปีกหงส์นะคะ1อันนี้น่าจะเป็นเซตไม้เก่า2นายทองเหม็นนะคะ ตับวีรชนนะคะ นายทองเหม็น2 3นาคราชนะคะ นาคราชโตเต็มที่ก็พื้นแดง ขอบเขียว นี่ มี1ต้น เซตที่2นะคะ เซตต่อไปเซตที่3เซตนี้มี1ต้นหมดเลย1จะเป็น เทพสายรุ้งเป็นหน้าจดทะเบียนนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลย เทพสายรุ้งนะคะ เป็นบอนกาบด่างเนาะ2ก็บอนกาบหน้าหวานจะเป็นเทพโสธรนะคะ เทพโสธร ส่วน3ตัวนี้เป็นราหูอมจันทร์นี่ดูหน้าเข้ามาแล้วสวยมากหน้าเข้มๆแล้วก็มีลวดลายนะคะ นี่ ราหูอมจันทร์นะคะ เซตที่3นะคะ เซตต่อไปเซตที่4กระถางที่1จะเป็น10 หมื่นหน้าหวานๆ ดูเขาก็มีป้ายชมพูติดมาอย่างนี้ นี่นะคะ10 หมื่นที่มีราคาตอนนี้ก็เป็น10 หมื่นป้ายเขียวเนาะ นี่หน้าหวานๆเลย10 หมื่นนะคะ1 2แววมยุรา2ต้นในกระถางโตเต็มที่เขาจะกัดออกเป็นสีชมพูนะคะกัดเป็นพื้นออกชมพูเนาะ2ต้นในกระถางนะคะแววมยุรา3มหาเศรษฐี2ต้นในกระถางเช่นกันนะคะนี่ก็จะป้ายแบบนี้ มหาเศรษฐีนะคะ3เซตที่4นะคะ เซตต่อไปเซตที่5อันนี้ก็2ต้นหมดเลยปูจะเซตอะไรเนี่ย1เศรษฐีเมืองชนไม้เหลืองมี2ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะไม้เหลือง เศรษฐีเมืองชน2พิษณุโลกใบกลมมี2ต้นในกระถางใบแข็งก้านแข็งนะคะ3ตัวนี้ก็ใบกลมใบแข็งก้านแข็งเช่นกันเป็นปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยใบกลมคล้ายกันนะคะ นี่ปู่เจ้าสมิงพรายนะคะเซตที่5นะคะ เซตต่อไปเซตที่6 1จะเป็นซับพนม กัดชมพูมาแล้วนะคะมีลูกหนึ่งด้วย กำลังแทงขึ้นมา ซับพนมนะคะ1 2ตัวนี้จะเป็นพญานาคราชมี3ต้นเลย นี่นะคะ3ต้นเป็นฟอร์มกอไปอัพขึ้น6ได้เลยนะคะ พญานาคราชนะคะ2 3เป็นไม้กัดสีเป็นเพชรสีปทุมเนี่ยดูใบใหม่ๆมาเขาเริ่มกัดเขาจะกัดกว่านี้นะคะเป็นสีชมพูแบบบางๆเลยนะคะแต่ใบเขาแข็งเนาะ นี่นะคะเพชรสีปทุม เซตที่6นะคะ เซตต่อไปเซตที่7 1จะเป็นปีกมารเป็นไม้ใบหอกของที่สวนนะคะนี่หน้าเข้มๆเลย1 2นายทองเหม็นตับวีรชนนะคะ3เจ้าเงาะนี่ เจ้าเงาะทรงแปลกดูใบนะคะใต้หูใต้ใบคือหูเยอะมาก นี่นะคะไม้ทรงแปลกเนาะเจ้าเงาะเซตที่7นะคะ เซตต่อไปเซตที่8 1จะเป็นเศรษฐีสุพรรณมีใหญ่1เล็ก1ก็กัดเริ่มกัดชมพูขนาดต้นเล็กยังเริ่มกัดแล้วนะคะเศรษฐีสุพรรณนะคะ1 2ใบกลมเป็นใต้แสงจันทร์ ความคิดปูคือมันก็จะคล้ายๆกับเจ้าปอแก้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าใบมัน จะไม่ใหญ่เท่าเจ้าปอแก้วนะคะถ้าโตขึ้นมานี่ใต้แสงจันทร์นะคะ2 3งามวงวานนี่ งามวงวานด่างใบกลมเช่นกันนะคะ เซตที่8เซตต่อไปเซตที่9 1เศรษฐีสุพรรณเนี่ยก็ใหญ่1เล็ก1ดูต้นเล็กเนี่ยกัดมาละสีชมพู1นะคะ2ศิลาหุ้มทองหน้าจดทะเบียน นี่ศิลาหุ้มทอง3กระบี่นายร้อย2ต้นในกระถางนะคะนี่ด่างสวยๆเลย กระบี่นายร้อยนะคะเซตที่9นะคะ เซตต่อไปเซตที่10เซตสุดท้ายวันนี้จัดมาให้10เซตเนาะ อัสดงชงโค เป็นไม้ด่างชมพูเขาจะด่างแค่ตรงนี้เนาะ เนี่ยเดี๋ยวปูขึ้นรูปต้นแม่ตัวอย่างต้นแม่แล้วกันเป็นต้นที่เขาเอาไปจดทะเบียนกันนะคะนี่อัสดงชงโคปูเชื่อว่าบางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินบางท่านอาจจะคิดว่ามันมีด้วยเหรอไม้ตัวนี้มีนะคะ นี่นะคะอัสดงชงโคนะคะ1 2อุสามณี การันตีความสวยรอเข้ากัดหน้านะคะกัดสีเนาะสีแดงนะคะใบจะยาวขึ้น3วิมานดินนะคะเซตนี้มี1ต้นหมดเลยวิมานดินนะคะ เซตที่10นะคะสำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ3กระถาง150 บาทมาแบ่งปันทั้งหมด10เซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ